Cat Quest แมวน้อยผจญภัย2กลับมาแล้ว โอ้หลังจากไม่สบาย เสียงแหบเสียงแห้งเสียงหาย ตอนนี้ก็ยังไออยู่นะ มาทำ quest ต่อกันดีกว่า บ่นมามากพอแล้ว รับ quest เฮ้เจ้านักรบผู้มีอุ้งเท้าอันแข็งแกร่งเจ้าสนใจเรื่องราวในตำนานโบราณหรือ วิญญาณในทะเลสาบ ตำนานเหมียวแห่งจิตวิญญาณในสระซึ่งปกป้องดาบอันทรงพลัง ถ้าเจ้าอยากจะช่วยเราอัญเชิญสิ่งนั้น ได้โปรดนำคริสตัลไปวางไว้อย่างที่ที่ข้าทำเครื่องหมายไว้ ชาวแมวได้ให้คริสตัลแก่คุณ เขาให้เราไปวางไว้ไหน อ้อตรงนั้นหรือ แหมยังเปิดไม่ได้ <laughs> ยังหากุญแจทองไม่ได้ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยโดนไหมเนี่ย <laughs> เหมือนไม่โดน เฮ้ยขัดขวางการทำ quest ของเรา วางตรงนี้สินะ เอ๊ะตรงนั้นทำไมมีมอนด้วย เลเวล40โอ้ยนี่เนี่ย วาง น่าจะต้องไปวางรอบๆแล้วมั้ง กลางโลกกลางโลก ตับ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  ไม่ได้เล่นหลายวันชักลืมแล้วว่ะ <laughs> ต้องกดอะไรบ้าง แฮ่น่าจะเสร็จแล้ว ข้ากลับมาแล้ว เยี่ยมมากทั้งสองตัวตอนนี้เราก็แค่ต้องการสิ่งสุดท้ายนี้ เอ๊ะทำไมวางไว้ตรงนี้เนี่ย สี่ทิศ นั่นสินะ นั่นคืออะไร มันเตะหนวดข้าแต่มันไปไหนแล้ว เอาเถอะรับนี่ไว้ เสือกักนักเวทน้ำแข็ง ถ้าข้าไปหาข้อมูลเพิ่ม ข้าจะอยู่ที่นี่แหละมาคุยกับข้าละกัน งั้นตัดจบการ